สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไป ทำภาพที่ ธรรมดาธรรมดามากๆครับ เดี๋ยวไปทำให้มันมีมิติกันขึ้นมานะครับ ให้มันดู สวยๆนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปตามชมกันเลย เดี๋ยวออกจากหน้าจอก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพ ที่เราจะทำกัน นะครับ จะเป็นภาพ นี้นะครับเนี่ยภาพตู้ปลา เดี๋ยวเราจะไปทำภาพนี้กันนะครับ แล้วก็ไปที่ แอป kinemaster นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ช่อง น้องมะลิชาแนล ครับ มีคลิป สอนการตัดต่อวิดีโอเยอะแยะมากมายนะครับ เทคนิคดีๆก็นำมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่โครงการว่างนะครับ ก็เลือก 16.9 นะครับ เอาภาพตู้ปลาเมื่อกี้มานะครับ ติ๊กถูกไว้นะครับ แล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมทับกันนะครับ ตรงใกล้ๆกรรไกรนะครับ ช่องกลางนะครับ กดไปครับ เป็นการซูมภาพนะ แล้วก็ใช้นิ้ว2นิ้วครับจิ้ม ที่จอครับ เอากะระยะ ประมาณนี้ แล้วก็ ล็อกภาพไปเลยนะครับ ด้วย ตัวขั้นกลางนะครับล็อกตัวเท่ากับเนี่ยระหว่างกรอบ ติ๊กไปเลยครับ ให้มันขึ้นแดง แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ขยายครับ ยืดครับ โดยใช้นิ้ว จิ้มแล้วลากมา พอให้ได้ระยะประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ เราก็ไปปรับสีหน่อยให้มันชัดขึ้น สีก็มาแล้ว แล้วก็เราก็ไป layer ครับ เลือก โอเวอร์เลย์ ครับ โอเวอร์เลย์ ไปเอา บรรดา พวกปลาพวกกุ้งหอยปูปลามาลงนะครับ เราก็ไปโหลดเอาได้นะครับ ที่ซุ้มร้านค้านะครับ ผมโหลดเอามาไว้แล้ว ก็ไปหาเลือกดูครับ เอามา ลงภาพเรา ให้มันมีมิติขึ้นนะ ผมเอาไว้ตรงช่องไหนก็ไม่รู้ ช่องนี้มาเจอแล้วครับเนี่ยที่เขียนว่าอะไร ตัวนี้ครับ ต้องไปเลือกดูในที่ซุ้มร้านค้านะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดกันบันทึกกันเข้ามาในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรา เอา ปลา ไม่เอาปลาเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนดีกว่าหีบสมบัติเนี่ยหีบสมบัติเอามา ตั้งไว้เลย เนี่ยเอามาตั้งไว้ครับ ตั้งไว้อย่างนี้ ขยายหน่อย ติ๊กถูกไปครับ เสร็จแล้วก็ไปหาโอเวอร์เลย์ครับ ไปเอาของมาประดับตกแต่งนะครับ มันมีอะไรบ้างก็ไปเลือกดูครับ ไปจิ้มดูว่า เอาลงอะไรบ้างที่มันจะดูสวยสวยครับ เอาอันนี้มั่งดีกว่าเนี่ยครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปครับ เขาก็จะเด้งมาที่หน้าจอเราก็จับขยาย ลากเอาระยะที่เราต้องการจิ้มที่จอ เราก็ประมาณนี้ครับ มีดอกไม้อยู่ข้างล่าง ติ๊กถูกไปครับ ก็ลากไว้ยาวๆครับยาวจนสุดภาพนะครับ ประมาณนี้ดีกว่าเราก็ตัดออกครับ ตัดออกเลย กะระยะ เนี่ยครับมาแล้วทั้งหีบสมบัติทั้ง ต้นไม้ ยังไม่พอก็เราเอาลงมาเรื่อยๆครับให้มัน เป็นตู้ปลาที่สวยงามนะ มีอะไรก็เอาลงมานะ นี่คือต้นกระบองเพชรนะ เรามาไว้อย่างนี้ ติ๊กถูกเลยครับ ระยะลากมา หลบเข้าไปข้างในหน่อย เลื่อนจิ้มที่จอลากไปทางซ้าย ติ๊กถูกครับ ไปหา ของมาลงอีกครับ มีอะไรลงก็ลงไป ปลาเต่า เต่าครับ ตะภาพเนี่ย แต่มันอยู่กับที่ครับเราจะทำให้มัน ว่ายไปทั่วจอครับ ก็ลากมาตรงมุมขวาก่อนนะ แล้วเราก็ไปที่กุญแจ แล้วก็เลื่อนที่ว่างๆครับ เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ กะระยะของสุดภาพแล้วครับแล้วก็จิ้มที่ตัวตะภาพเลยครับ แล้วก็ให้มัน จิ้มไปลากไปทางซ้ายครับไปออกจอไปเลย แล้วก็ลองเล่นดูมา ค่อยๆกระดึบกระดึบไป มาแล้วเอาปลามาลงมั่งครับปลาออกจากโอเวอร์เลย์ ปลาจากโอเวอร์เลย์ นี่ปลาใหญ่ ติ๊กถูกครับ ปลาใหญ่ กินปลาเล็ก นะออกทางฝั่งขวาบ้างเราก็ไปหมวดกระจก ออกมาทางนี้บ้างติ๊กถูกครับ แล้วก็ลากไปมุม ไปดูเขาก่อนเขาออกมาไงครับ โอ้อยู่กับที่ครับเราก็ต้องขยับเหมือนเดิมครับ ลากไปทางมุมซ้ายกะระยะ เอาตรงนี้ครับ เนี่ย ติ๊กถูกไว้ก่อนนะแล้วก็ ลากให้มันยาวสุดเฟรมนะสุดภาพ แล้วก็ไปที่ตัวปลาเหมือนเดิมครับ กดกุญแจครับ แล้วก็เลื่อนเลยครับเลื่อนไปสุดของภาพนะครับ แล้วเราก็ไปจิ้มที่ตัวปลาครับ ลากไปแบบ ให้ วิ่งว่ายผ่าน กลางจอก็ทะลุจอออกไปเลย ครับค่อยๆกระดึบ ค่อยๆว่ายกันนะครับ สวยงามครับสอน ไปให้ลูกๆดูครับ พ่อแม่ทำมาให้ครับเป็น สร้าง ให้เด็กดูครับ มีความรู้ครับ สร้างวิดีโอเองได้ ยังไม่พอใจก็เอาลงมาอีกครับมีอะไรลงมาอีก ปลาเป็นฝูงเลยครับอันนี้ปลาเป็นฝูงเลยติ๊กถูกไว้ครับ แล้วก็เลื่อนตัวปลามาไว้มุมขวาครับ ย่อนะครับมันเล็กๆลงหน่อยครับ เอามาไว้ตรงมุมบนขวานี่ก่อนนะ ติ๊กถูกไว้ก็ ลากยืดออกมาครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมครับปลามันว่ายอยู่กับที่เราก็ต้องไปทำให้มันว่าย ทั่วจอ ใส่กุญแจไป ก็เลื่อนเฟรมครับให้มันสุดเฟรม แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มลากที่ตัวปลานะครับ ปลาก็จะว่ายไปอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆลากไปจนทะลุจอไปเลยครับ ออกจอไปเลยครับ ติ๊กถูกไปครับ นี่ครับออกมา ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราไปเอา ของมาลงอีกครับไปดูซิมีอะไรลงอีก ไปโหลดหาโหลดได้นะครับ เอาลูกน้ำมาลงมั่งครับอะไรเนี่ยแวบแวบแวมแวมนะครับ ก็เราก็ขยายไปครับ ขยายไปให้เต็มให้ทะลุให้กว้างๆครับ โดยใช้นิ้วจิ้มที่จอ2 นิ้วนะครับจิ้ม อย่างเงี้ยมันออกมาแล้วก็ ภาพที่เอาลงมามัน เข้มไหมครับเราเห็นความทึบตรงนี้ไหมครับ เราก็ไป ลดระดับความทึบ ลงมาหน่อยครับประมาณนี้15 16นะติ๊กถูกไว้ก่อนนะ ไปยืดมาครับยืดภาพมาครับ แล้วไปเล่นดูครับ โอ้โหนี่เนี่ยครับ มีมิติขึ้นมาเยอะเลย เราก็ไปดูของมาลงอีกครับโอเวอร์เลย์มีเยอะแยะมากมาย มีอะไรมาลงอีก ไฟอะไรดาวกระพริบนะนี่ดาวกระพริบ ดูก่อนเรากระพริบยังไงครับต้องดูก่อนครับเราจะได้ทำการสร้างของเราจะได้รู้ครับโอ้กระพริบใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ย่นนะครับย่อจิ้มค้างครับย่อ ไปอยู่ข้างบนหน่อยเอา กะวางครับ แนวแบนแนวตะแคงก็แล้วแต่ชอบกันนะ ย่อขยาย แล้วก็ยืดมาเหมือนเดิมครับยืดมาเหมือนเดิมไม่สุดเฟรม ลองไปเล่นดู โอ้โห เราก็ขึ้นไปข้างบนหน่อยให้มันมีระยะ เห็นแวบๆแวมๆติ๊กถูกนะ โอ้โห ยังไงครับ ยังไม่พอใจเราก็ไปเอามาอีกครับเอามาเรื่อยๆครับ มีลูกเล่นให้เราเล่นเยอะแยะ เยอะแยะมากมาย ไปเอา อะไรดี เนี่ยครับไข่มุกอันดามัน ติ๊กถูกครับ วางครับ ก็หาที่เหมาะๆวาง เล็กๆหน่อยครับ โอ้นี่ใหญ่ไป ประมาณนี้ครับ เอามาวางตรงต้นนี้ก็ได้ครับทางซ้ายมือ ติ๊กถูกเลยครับ แล้วก็ขยายยืดนะครับยืดที่ตัว ไข่มุกนี่อันดามัน นี่ครับโอ้โหได้แบบ อลังการ ใน ส่วนกระบองเพชรเนี่ยเอาไปหลบทางซ้ายหน่อย เอาไปสัก เล็กๆหน่อยออกไปสัก แค่เห็นแบบ ครึ่งๆนะ ยังไงครับ ก็ เราก็ไปเลือกดูครับในโอเวอร์เลย์ครับมีหลากหลายให้เรา เลือกเอามาทำวิดีโอของเราได้ครับจะออกมาในรูปแบบไหนก็ขึ้นอยู่ กับเราครับ ประดิษฐ์ประดอย ว่าจะทำออกมาในแนวไหน ทำไว้สำหรับให้ลูกๆดูก็ได้ครับแล้วก็ใส่เพลงใส่ซาวลงไปครับ ก็เทคนิคดีๆก็นำมาฝากกันนะครับ การเลี้ยงปลา ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องมะลิชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ